วันนี้เราจะมาทำ ฮอร์โมนไข่นะครับ ก็ส่วนผสมมี ไข่นะครับ ก็พอดีไปเจอไข่บุบเข้า ก็แผงละ50 บาทนะครับ จัดมา3แผง นะครับ นมเปรี้ยว1 ขวด แล้วก็กากน้ำตาลนะครับ แล้วก็แป้งข้าวหมากนะครับ แต่แป้งข้าวหมากตอนนี้ยังไม่มีก็เดี๋ยวใส่เย็นก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะผสมส่วนผสมก่อนนะครับ ใส่ถัง
ใส่ถังก็ใส่ปาก
ใส่ถังนะแม่นะ
เออนึกว่าใส่ปาก ให้แฟง
<laughs>
ต้องให้แฟงอยู่
แล้วก็เติม กากน้ำตาลลงไปนะครับ ประมาณ กิโลหนึ่งนะครับ ประมาณเอาก็นะครับ ไม่ต้องไปเป๊ะนะครับ บอกแล้วทำเกษตรต้องทำง่ายๆ พอแล้ว ถ้าไปเยอะกับมันมันจะเยอะนะครับ เอาน้อยๆนะครับ ในทีนี้เราก็ทุบไข่ใส่อย่างเดียวเลย
เปลือกก็ได้
เปลือกก็ได้
เออแต่นี่เอาเปลือกออก
แต่เรา ไม่อยากปั่นนะครับ ปกติถ้าใช้เปลือกด้วยมันจะต้องปั่นนะครับ พอดีเราไม่อยากปั่น จะต้องไปล้างเครื่องปั่นอีก เราก็ เปลือกเราก็ไปโยนในนาเลย นะครับ เราก็เอาแต่ไข่ เดี๋ยวเราก็ตีคนกัน ก็สำหรับฮอร์โมนไข่นี้ ช่วย ในการเร่งดอก นะครับ ก็ถ้าเป็นข้าวก็จะฉีดช่วงตั้งท้อง ถ้าเป็น ผลไม้ก็ฉีดช่วงที่ จะทำให้ดอกออก ทำให้ดอกติดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอทำตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ทำฮอร์โมน หัวปีทำให้ขั้วเหนียวอีก ก็ เป็นแค่การตอกไข่แล้วก็จบเพียงแค่นี้นะครับ 150 บาทนะครับ
เนี่ย150บาท
เพียบนะครับ
เทียบ
ก็ ไปเจอไข่เขาเรียกไข่บุบนะครับ เจอของถูกเราก็จัดไป แล้วก็เดี๋ยวเราก็หาไม้คนนะโอ้โหไม้ไม่ต้องนะมือแล้ว <laughs>
ไม่ทัน ไม่ทัน
ไม้ไม่ต้องนะมือแล้วเนี่ย
เนี่ย100 ลูกฉีดยานาได้2 เที่ยวไม่หมด200 ไร่
100 ลูกเนี่ยฉีดยานา200 ไร่ไม่หมดนะแม่บอกไว้นะครับ
ใส่นิดเดียว
แต่จริงๆแล้ว เขาเรียกว่าไงอ่ะมีเยอะเราก็ใส่เยอะนะครับเขาเรียกเศรษฐีครับใส่แบบเศรษฐี มีเยอะเราก็ใส่เยอะ
ไม่ได้
มีน้อยเราก็ใส่น้อยแบบ
ถ้าเป็นนาข้าวใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวมันงามเม็ดแตกถ้าเป็นพวกในนุ่งในนาถ้าเป็นพวกผักพืชอะเยอะๆได้
<laughs>
นี่เราแป้งข้าวหมากอย่างเดียวนะ
นี่รอแป้งข้าวหมากอย่างเดียว
จบ
ปิดปากใช้ได้
ปิดปากใช้ได้
นะครับ
แทนที่จะกินไข่หวานก็อดกิน
<laughs>
<laughs>
ก็คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามนะครับ สวัสดีครับ